สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจนนี่พาทุกคนมาที่เขาชีจันทร์นะคะ ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมหลังจากที่โควิดลดลงมาหลายเดือนแล้วนะคะ และเขาชีจันทร์นะคะ ก็ตั้งอยู่ในเขตวัดญาณสังวนารามนะคะ ตำบลนาจอมเทียน sattahip นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งถ้ามาทาง pattaya นะคะ ตรงมาทางถนนสุขุมวิททางหลวงหมายเลขสาม มาทางตำบลนาจอมเทียนถึงแยกซอยหนองจับเต่านะทุกคน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบานเย็น ทางหลวงชนบท หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ขับมาอีกประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ส่วนเราขับเลยมานิดหน่อยนะคะ มาถึง silverlake นะคะ แล้วก็กลับย้อนไปตอนนี้ชมวิวสวยๆไปก่อนนะคะ มาถึงแล้วทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถด้านหน้าร้านอาหารเลยนะ มีร้านเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีป้ายตกแต่งมาเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะ ดูสะอาดตามากเลยนะด้านนี้ก็จะเป็นลานจอดรถบัสสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะและเขาชีจันทร์สร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ เปิดให้เยี่ยมชมมา ยี่สิบหก ปีนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ
อะไรนะ
กล้องตัวเล็กดี
อ่ะพูดกับเราเหรอ
จ้ะ
อ้าว
แล้วก็บรรยากาศภายในนะคะ ร่มรื่นมีต้นไม้มากมายเขียวขจี วันนี้อากาศดีมากนะคะ เดินแบบสบายๆไม่ร้อนเลยค่ะทุกคน วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ เท่าที่ฟังน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเวียดนามนะทุกคน และจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่จุดธูปขอพรนะคะ แล้วก็ติดทององค์พระพุทธรูปก่อนเข้าไปถ่ายรูปด้านในจ้าจุดนี้จะเป็นจุดที่ยิงเลเซอร์แกะสลักองค์พระพุทธรูป และก็สามารถดูองค์พระพุทธรูปได้ชัดเจนและสวยงามที่สุดค่ะและความหมายของพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดานะคะ ก็คือพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระศาสดาที่รุ่งเรืองสว่างประเสริฐดุจดังมหาวชิระนั่นเองค่ะ และเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของชาวจังหวัดชลบุรีค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ